สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องบายบายสไตล์โก้นะครับ นี่ก็มา ข้าวโพดที่หยอดไว้นะครับ งอกแล้ว จักวันดูเลย ไม่ได้นับ <laughs> ก็ว่าจะมาดูแล้วจะฉีดยาฆ่าหนอนครับ ก็เริ่มมีแล้ว ก็จะซื้อยามาฉีดก็ใส่ปุ๋ยพร้อมเลย เป็นปุ๋ยเกล็ด ว่าก็น่าจะอยู่นะ นี่ครับ เริ่มเล่นงานแล้วครับเนี่ย หนอนกระทู้ อุ้ย หนอนกระทู้ หนอนกระทู้ ตรงหัวงานนี่จะแหว่งๆ จักหน่อย แต่ว่าผมก็แซมไปแล้ว แต่มันจะใหญ่ทันกันหรือเปล่า ไม่รู้คือกันนะครับ อันนี้ ชุดแรกย่ำยศไปก่อน ชุดสองเดือนกรกฎา พฤษภา กรกฎา ข้าวโพดน้ำฝนชุดสอง ชุดนี้ถ้าปั่นให้งัว ถ้าราคาดีก็ว่าจะเอาไว้ปั่น ถ้าตันละ 1,500 ก็น่าจะไว้ปั่น ถ้าไม่ถึง 1,500 ก็จะไว้หักฝัก ดูทั่ว ดูทั่ว แกดูทั่ว <laughs> มันล้ำของฉันแล้วดิ ไหนล่ะ นี่ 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 ไหนละหนอน อุ้ย มานี่ ตัวไล่เลยเด้นี่ เราจะเอารถไถนะครับ มาฉีด ลุยเลยแล้ว คนฉีด เดินยาก เหยียบเบิ้งนิดหน่อยก็ช่างมัน เนี่ย สูบน้ำบาดาลไว้ครับนี่ ไว้รดน้ำข้าวโพด พอดีฝนตก เลยบ่ได้รด
ทางด้านแขกผู้เกียรตินั้นก็คงจะเป็นเวลา 10 โมง 30 นาทีนะครับ ขอเชิญร่วมรับประทานอาหารนะครับ ในงาน
ปลานิล ซื้อปลานิลกับปลาดุกมาปล่อยไว้ครับ ตายแล้ววันนี้ <laughs> ซื้อมาวานนี้ โอ้ ตายแท้ โอ้ ปลาดุกกัดมันแท้ๆ เอาอึ่ง อึ่งตาย ครับ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเวลาฉีดยาแล้วจะถ่ายดูอีกทีหนึ่ง